สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister. M Channel ครับ ก็ตามคำเรียกร้องถามกันมาเหลือเกินนะครับว่าไวท์ลาวา <laughs> นะครับที่ปลูกต้นแรกสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งคลิปนั้นเนี่ย Mister M ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นไวท์ลาวา 100% แต่เพียงแต่ว่าซื้อมานะมาในชื่อไวท์ลาวานะครับก็แปลกใจตั้งแต่ตอนซื้อแล้วนะครับก็มีเพื่อนๆหลายๆคนมาให้ข้อมูลเรื่องของไวท์ลาวามาเยอะมากนะครับแต่ Mister M ก็ตอบไปว่าเดี๋ยวรอดูก่อนเผื่อเขาอาจจะเป็นลาวากายก็ได้เป็น ลาวาเพาะเมล็ดก็ได้นะครับแต่วันนี้จะครบ4เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆ สุดท้ายก็มี FC ของเราท่านหนึ่งนะสะกิดมาเลยนะครับว่าขอดูหน่อยสรุปแล้วมันเป็นอะไรนะครับเพราะว่าเราก็อยู่กันแบบพี่แบบน้องเนาะคอยลุ้นกันไปว่าต้นไม้ของเราเป็นยังไงบ้างเราต้องบอกกันก่อนว่าต้นไม้ที่เป็นไวท์ลาวาที่ Mister M ซื้อตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับ เป็นไม้โคโลคาเซียต้นแรกๆเลยนะครับ ในการซื้อมาทดลองเลี้ยงนะสุดท้ายเป็นไงครับโดนหลอกอีกแล้วครับเพื่อน นะ ซื้อไวท์ลาวาแต่ได้ต้นนี้มานะครับก็จะให้เพื่อนๆมาดูว่านี่คือต้นอะไรนี่นะฮะนี่สวยงามไหมครับ ลักษณะของใบเขาตอนนี้ก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับสีเขียวแล้วก็มีความด้านๆนะครับความด้านๆหน้าใบคล้ายๆกำมะหยี่นะครับลักษณะใบจะเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะครับแล้วข้อที่สำคัญตอนนี้นะครับกระดูกตรงกลางเนี่ย นะครับเขาขึ้นเป็นสีดำนะครับเขาเริ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรนะฟอร์มเต็มเขาเริ่มจะมาแล้วนะครับน่าจะให้เวลาสักอีกประมาณ1เดือนถึง2เดือนนะผมว่ามันน่าจะมาเต็มฟอร์มแล้วแหละนะแล้วก็ไปดูข้อมูลมาแล้วนะครับสรุปแล้วต้นนี้นะครับมันก็คือ แบล็ควิโด้ นะครับหรือต้นแมงมุมแม่หม้ายดำนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งนะครับที่ ทุกคนเรียกว่าอะไรนะ ฟาโรห์เฉินเจิ้นนะครับเนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็เลยจะพาเพื่อนๆมาดูตรวจสอบทั้งหมดเลยทั้งต้นเลยเป็นยังไงนะก่อนที่จะไปตรวจสอบเพื่อนๆลองดู สิ่งที่มันเกิดขึ้นด้านล่างเห็นไหมครับโอ้โหไม่กล้าตัดนะครับเพื่อนๆน้องไม่กล้าตัดก็ปล่อยให้เขาโตไปเรื่อยๆนะครับโตไปกับต้นแม่นะครับตอนนี้มีทั้งลูกทั้งหลานทั้งเหลนทั้งโหลนนะครับโอ้โหออกมาเยอะแยะมากมายตอนนี้นะครับ Mister M จะเก็บเขาไว้นะครับจนกว่าฟอร์มหน้าเขาจะมาเต็มเลยนะครับถ้าเป็นแบล็ควิโด้จริงๆเนี่ยนะครับ ตรงบริเวณกระดูกตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตรงกระดูกก้างมันตรงนี้นะครับก็จะมีสีดำพาดออกไปนะครับประมาณ 1-2 นิ้วนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเป็นแบล็ควิโด้ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ เป็นไม้ไทยไม้สวยอีกไม้หนึ่งนะครับมันก็จะมีความเนี่ยเห็นไหมครับใบเนี้ย อันนี้เป็นใบต้นแม่เขานะครับใบล่าสุดต้นแม่เขานะครับก็จะเป็นประมาณอย่างนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆตอนนี้สีดำเขาเริ่มมาเต็มแล้วนะครับสีดำเริ่มมานะครับปลูกไปก็รู้สึกลุ้นกันไปเห็นไหมครับที่ Mister M บอกตรงนี้นะครับก้างของใบเนี่ยเขาก็จะมีสีดำเหมือนกันแล้วส่วนก้านหลักนะครับก้างหลักเนี่ยกระดูกหลักเนี่ยก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ มาดูลักษณะใบอีกครั้งหนึ่งนะครับใบก็จะมีคล้ายลักษณะรูปหัวใจนะเพื่อนๆแล้วก็ปลายเนี่ยสังเกตได้ง่ายว่าเป็นแบล็ควิโด้ได้ยังไงนะครับอันนี้ฟันธงแล้วแหละนะน่าจะเป็นแบล็ควิโด้แล้วแหละก็คือปลายเขาจะเป็นรูปทรงกลมนะครับเป็นกลมไม่แหลมเปียบนะครับก็คือจะเป็นรูปคล้ายๆกลมๆหน่อยนะครับก็นี้อันนี้เป็นปลายท่อน้ำมันเนาะนะครับเวลากลางคืนเนี่ยเขาจะเอาน้ำออกจากตรงนี้นะครับเป็นการคายน้ำตรงนี้แล้วก็มาดูก้านกันบ้างนะครับเพื่อนๆเนี่ย นะครับลักษณะก้านของเขานะครับ จะมีสีเขียวนะครับออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับแล้วอันนี้ก็คืออย่างที่ Mister M บอกนะครับบ่งบอกถึง ความแข็งแรงเนาะอาหารสมบูรณ์นะครับก้านเขาจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้แล้วนะครับมันเป็นแบล็ควิโด้ขึ้นมาได้อีกเพราะว่าตรงนี้นะครับไปหาข้อมูลมาแบบเต็มๆเลยเนี่ย เปลือกปีกนะครับปีกกาบใบตรงนี้นะครับปลายกาบใบตรงนี้นะครับเขาเป็นสีน้ำตาลนะครับสีแดงสีดำเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับนี่คือแบล็ควิโด้นะครับก้านก็จะเป็นสีเขียวออกน้ำตาลทั้งหมดนะครับตัวลักษณะของก้าน เขาจะเป็นคล้ายๆกระนะครับจะออกมาลักษณะคล้ายกระเห็นไหมนะครับ คล้ายกระเหมือนกับแนนซี่นะครับเนี่ยประมาณแบบนี้เลยนะแล้วก็ทุกตัวนะครับจะมีลักษณะเหมือนกันหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่า ไม้เนี่ยมันต้องรออายุนะครับแบล็ควิโด Yellow Widow นะครับแนนซี่ ไวท์ลาวานะครับตระกูลพวกนี้ต้องรออายุนะครับเพราะว่า กว่าเขาจะให้หน้าเรามารู้กันว่าเป็นไม้อะไรเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาประมาณ4เดือนขึ้นไปนะครับ4เดือนขึ้นไปอันนี้เราเลี้ยงแล้วก็เราลุ้นนะครับตอนแรกก็หมดใจไปแล้วนะครับว่า มันไม่น่าจะใช่ ไวท์ลาวานะครับเพราะว่า Mister M ก็มีไวท์ลาวาเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆแล้วแหละว่าถ้าเลี้ยงแบบร่มลำไรเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือไวท์ลาวาที่ Mister M ซึ่งซื้อมาได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่งซึ่งปลูกแบบน้ำเห็นไหมครับชำแบบน้ำลูกเขาก็ออกมาไวเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมารีวิวไวท์ลาวานะครับเนาะ แต่ลักษณะมันต่างกันตรงไหนนะครับหนึ่งนะครับหน้าตาก็ไม่เหมือนกันละเรื่องของด่างนะครับแล้วก็ลักษณะใบเห็นไหมครับลักษณะใบนะอันนี้จะเป็นรูปหัวใจเหมือนกันแต่นี่จะคล้ายๆทรงใบโพนะครับ แล้วก็ก้านเขาก็จะเป็นสีดำนะครับสีน้ำตาลตลอดลงไปถึงก้านนะครับ แล้วก็หน้าเขาเนี่ยอันนี้พอดี Mister M ซื้อไม้แก่มานะครับซื้อลูกเขาที่แม่เขาโตเต็มฟอร์มแล้วนะครับเขาเลยจ่ายลูกนะครับเป็นไม้ที่ออกหน้าละนะครับแต่เพียงแต่ว่าเห็นไหมฮะไหลเขา ตัวต่อไปนะครับไหลเขาก็ยังไม่มานะครับหน้าก็ยังไม่มามาแต่จุดดำๆแบบนี้นะครับ เนาะอันนี้เป็นลักษณะที่ ยืนยันได้เลยว่า <laughs> ไม่ใช่ไวท์ลาวาแล้วนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับที่มาโพสต์ในคลิปตอนแรกเลยว่าเป็นไวท์ลาวานะครับซึ่ง Mister M มีอยู่2ต้นนะครับมาดูนี่อีกต้นหนึ่งนะครับฟอร์มลักษณะอีกต้นหนึ่งก็เหมือนกันตอนนี้มาแล้วนะครับเนี่ย อายุเขาเท่ากันอายุเขามาเท่ากันเลยเป็นพี่เป็นน้องกันเห็นไหมครับ นี่มาแล้วนะครับเดี๋ยวประมาณสักอีกเดือนนึงแหละเนาะ ถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะมันน่าจะเป็นแบล็ควิโด้แบบเต็มๆแล้วแหละนะเดี๋ยวเราก็จะมาตัดขายกัน นะอ่ะมาดูนี่อีกนิดนึงเนี่ยเพื่อนๆอันนี้เป็นใบ แรกๆที่ไม่ตัดนะครับเพื่อนๆลองดูโคนดูอะไรเนี่ยไม่ค่อยตัดนะครับจนรอจนกว่าใบเขาจะแห้งจะเหี่ยวไปเลยนะครับถึงจะตัดนะเพราะว่าอยากเก็บหลักฐานไว้แบบนี้เห็นไหมครับ ลักษณะตอนซื้อมาก็จะมีแบบนี้จุดดำๆอยู่ตรงกลางแค่นี้เองนะครับแค่นี้เองแล้วก็ เหมือนมันก็โดนหลอกนั่นแหละนะคือมันเป็นประสบการณ์ของเราที่ เราซื้อไม้มาคือเราไม่รู้นะครับ เลือกซื้อตอนแรกๆก็เพราะว่าช่วงนั้นมันแข่งขันราคากันสูงใช่ไหมครับก็เลยจำเป็นว่าใครได้ใครไวก็ได้ผมก็รีบซื้อรีบซื้อซื้อได้2ต้นนะครับ สุดท้ายแล้วเป็นไม้ที่ถูกหลอกมานะครับเป็นไม้ที่ถูกหลอกมา แต่วันนี้ขออีกเพิ่มอีกนิดนึงมีอีกต้นหนึ่งตอนนี้นะ ที่จะมีข้อสงสัยเห็นไหมครับ อันนี้เป็น Black Magic ใช่ไหมครับแต่ดูใบล่าสุดของเขาเนี่ยครับเขาหน้าเขียวนะเพื่อนๆนะครับอันนี้สวยงามมากๆนะครับใครมี Black Magic ก็ลองปลูกลองเลี้ยงดูนะครับหน้าเขียวเขาจะสวยงามมากไม่รู้ว่าจะเป็น Black Magic กลายหรือเปล่าหรือเป็น Black Magic ธรรมดาแต่เขาทำไมหน้าเขียวก็ไม่รู้บริเวณที่เลี้ยงก็แดดร้อยนะครับเพื่อนๆยิ่งเป็นแดดช่วงบ่ายด้วยซ้ำช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นแดดช่วงเช้าจะไม่เจอแดดเพราะว่า บ้านบังอยู่นะครับแต่ช่วงบ่ายมานี่โดนเต็มๆนะแต่เขาก็ดำแบบเขียวๆก็สวยงามดีนะครับอ่ะมาสรุปกันเลยนะครับ ว่าตอนนี้นะครับต้นไม้ที่เพื่อนๆคอยติดตามกันที่เป็นต้นไม้คลิปแรก ๆ เลยนะครับ เป็นโคโลคาเซียคลิปแรก ๆ นะครับ ไม่ใช่ไวท์ลาวาแล้วนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ ฟันธง 100%น่าจะเป็นแบล็ควิโด้แล้วนะครับ แมงมุมแม่หม้ายดำหรือนะครับ ฟาโรห์เฉินเจิ้นของเรานี่เองนะครับเอาละครับก็ใครติดตามคลิปนี้อยู่นะครับ ชื่นชอบการปลูกแบบไร้ข้อมูลตอนแรกๆนะต้องบอกว่าตอนแรกๆนะครับ ก็ให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ ให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับ กับวันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตไม่พอนะครับ พามาเรียนรู้ก็ไม่พอนะครับ คือพามาดูให้ได้ว่าสุดท้ายแล้วไม่ใช่ไวท์ลาวานะครับ ต้นนี้ก็คือแบล็ควิโด้นะครับ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ